เอาล่ะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านพี่ไอ้ใต้หัวเปื้อนเดียวเสียวหักมิตรแก้วสหายคำลุงปาหน้าอาอาวตุพระสัมมณะสมณเณรพี่น้อยพี่นานพี่ไอ้พี่เอ๋ยน้องนุ่งสูงสองลูกหลานตานเต้าเนอ ภาคเหียเอกลักษณ์ไปแล้ว ขอลองซอพากย์เฮียพอกำล็อกนะครับมาถึงประเภทเฮือโบราณเมืองน่านนะครับ ใส่เสื้อมอห้อม นายใต้5ขนคันต่ำนะครับหัวโอใหญ่ หางวันยาวนะครับฝีพายใส่เสื้อมอห้อมเสื้อดำนะครับสาว5ถึง35ฝีพายนะครับปะกันระหว่างเจ้าแม่ซอยฟ้าวัดร่องตองสายน้ำทิศตะวันออก ปะกับเจ้าป่อผาสุกวัดสวนหอมสายน้ำทิศตะวันตกตึงกู่ตึงสองลำเกยได้ถ้วยพระราชทานประเภทเหือโบราณมาแล้วตึงกู่นะฮะ เอาละเอาจะซอเอาเนอะ นะครับจะเป็นจะได้ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศพอนะครับเนาะ ยกมือไว้กายเก่ายอสารเคารพยอวานสารมือใส่เก่า พี่น้องคนฟังในวันนี้เรา บ่มองมนเศร้ามาบอกการแข่งเฮีย ประเพณีบ้านเฮาประเพณีเจ้าเหนือ การแข่งเฮือเมืองน่านแก้วกว้างฮือมันม่วนสมารานในวันนี้แล้ว ประเภทต่อมาเป็นประเภทโบราณ เหือก็ตึงงามสองลำนอเจ้า ใส่เสื้อมอหอมละสีดำแต่เล่า เรือของตุเจ้านี่ก็สองลำ เจ้าป่อผาสุกตั้งวันตกเจ้าขา เจ้าแม่ซอยฟ้านั่นกาวันออกว่าอันเปิ้นจะม่วนเปิ้นจะงันต่อไปปีน้อง กรรมการเปิ้นก็สั่งลงภาย มีเหงเต่าใดใส่เข้าใส่เข้า นายหัวเปิ้นก็เยอะไม่พายอยู่นั่นเล่ายังบ่พร้อมรอแหมสักกำเอามกขี้มาเข้ามาเปียงกัน เปิ้นก็เล็งแถมกำอยู่ตาฟังว่าอันฮือมันม่วนมันงันนอเจ้าปีน้อง ว่าเฮียสองลำก็พร้อมแล้วกา จะล่องน่านนาวาพายแล้วเจ้า เฮือก็ออกตัวมาแล้วนี่เล่าพายเร็วเข้า30ใบโตยมา หัวพายใต้กุด แต่ตักนักหนาล่องน่านนาวา นอเจ้านักเฮือไก่เป็นเบานอเจ้าพี่น้อง เจ้าแม่สอยฟ้ากำลังโตยมาขัดใจนั่นกาจะบอดตันแม่นมัน ตั้งวันตก เร็วอย่างนั้นเปิ้นละก็นำลงไป หัวพายได้กุดละเป็นหมอกเป็นเมยสายลมเจยบาดใจอู้เก่งตะวันปอแลงลงมาคำเลว ว่าเหียตึงสองก็ลอดปืนขวาบ่มองบ่มัวปืนสะพานนอเจ้า ขัดใจเลี้ยวกาซอยฟ้านั้นเล่าตั้งวันออกกำลังตัว ขัดใจขัดใจเจ้าล่างขิงสวยเฮือกำลังตัวเจ้าป่อผาสุกว่าอันไขลาบำนาเวลานี้แล้ว ในหัววันออกสั่งเคาะนั่นกาบ่ธรรมดาเปิ้นก็บินแล้วเจ้า เจ้าป้อเปิ้นก็หนีพายไปแล้วเล่าบินหนีจากสวยฟ้าโตยมา เข้าเส้นชัยว่าแต่ตักหนักหนา นานทาลาม่วนบอดม่วนใบม่วนอกม่วนใจว่าไซโยโหลอง กรรมการเปิ้นก็ได้จากธงละเป็นสีน้ำเงินกูสร้าง เจ้าป่อผาสุกเมืองน่านเจ้าสอยดอกป้านละเป็นฝ่ายมีชัย ก็จบก่อนสอเจ้าม่อนตาไหล ผิดพลาดอันใดขออภัยโดยเฮียมันโวยสอมันจา แลน้อ ก้อยลงกำสอยังก่อนนอปีน้อง